มาเก็บผักบุ้งกัน มาหาหอย <laughs> ดูสองคนพี่น้อง มันจะได้กุ้งไหมเนาะวันนี้ โยนลงไป ตรงกลางนู้นน่ะจะมีผักก้านจองอยู่นะ ตรงนู้นน่ะ
นู้นน่ะ
ครับ ไหนพี่แป้ง ฮัลโหล เจ้าละวะ สแกวัด ซื้อแหม วัด มีไหม เยอะ บอกแล้วมันเยอะ ติดติดติดเตาข้ามเด้า หอย
ไม่ลึกนี่หว่า
หอยขมไม่ลึกไม่ลึก
ผัวก็ รักเมียเนาะ
<laughs> ผัวก็มาอยู่ เหมือนผัวพี่เลย อย่างนั้นแหละ มันไม่สนนะหนูยิงแล้วไม่ตามมาด้วยเลย ผัวบางคนยังตามเมียมาไอ้อะไรน่ะ
ก็ดูเนาะ
ส่งเก็บหน่อไม้อ่ะ ไอ้น้องนั่นน่ะ ผัวพี่บอเด้อพี่มาเอง นั่นเยอะเขาบอกนี่มันเยอะ นี่นี่นี่เห็นข้างๆเนี่ยกำแพงน่ะ มันชอบเย็นๆไง
อุ้ยเยี่ยมเลยเนี่ย
ก็บอกแล้วมันเยอะมาก <laughs> ยิ่งทางนู้นยิ่งแล้วเลยเม็ดใหญ่ๆที่พี่ไปเก็บอ่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย
เอาตรงนี้ไปแล้วก็ไปตรง
ตรงนี้ก่อนก็ได้
จะมีเศษแก้วเศษอะไรเนี่ยกลัวเศษแก้วอย่างเดียว
ระวังก็ดีเหมือนกันนะ
นะ
พี่ใส่บูทไง <laughs> ไม่ได้เอามาให้ไงตะกี้ว่าจะเอามาเห็นรถมันเล็กไง
เอาขึ้นมาเหรอ
ว่าจะหยิบเอามาให้อยู่บูทอ่ะ บูทแฟนใส่ทำงาน
โอ้ยนี่
เยอะไหมอ๋อ นั่น
อย่างเยอะ
แต่ว่ามันมีอันเล็กอันนู้นมีแต่ใหญ่ๆ ตรงนี้มันเล็ก เอาไปเถอะ
เฮ้ยเขาจะไปส่งออกนะ
กันมันตาย กันมันตาย เดี๋ยวมันก็โตขึ้น โอ้ หอยเชอรี่ก็มีนะ
หนึ่งสองสามหอยเชอรี่ อุ้ย
นี่ทำไม
ไปตรงไหนก็เจอ
ใช่ค่ะคำไปตรงไหนก็เจอ
ชอบตมเนาะหอยอันนี้เนาะ
เออใช่ ริมกำแพงนะอย่าลืมรูปมันนะ
ตรงริมกำแพงตรงพื้นตรงพื้นยิ่งเยอะ
เออ โอ้ <laughs>
ตกใจไม่เคยเจอหอยเยอะขนาด
ก็เยอะมาก
แล้วแถวแป้งอยู่ไม่มีอย่างนี้เนาะ
จริงเหรอ ฝั่งนู้นก็มีนะเมื่อวันก่อนยังแวะเก็บอยู่นะทางนู้นอ่ะอุ้ยลูกบอกพอแล้วแม่ <laughs> มันเยอะแล้วไง มาเอานี่รู้ไหมไปประมาณ7 โลแล้วน่ะ โอ้นั่นหอยเชอรี่
ค่อยไปเลือกอีกทีนะ
อืม
ไม่รู้มันจะตั้งใจจะมาเอาหอยหรือตั้งใจจะมาเอาผักบุ้งเนี่ย
ใช่พี่ก็อย่างนี้แหละทั้งผักบุ้งทั้งหอยทั้งหน่อไม้อันนี้ไงยอดไอ้ผักกั้นจ้องเนี่ยสวยๆเนี่ยไม่เด็ดไป
ฮะ
นั่นน่ะ ยอดมันสวยๆน่ะไม่เด็ดไปอ่ะนั่น
ปูไปเลย
เอาดึงโคนเลยไหม เออ
นี่ว่าจะบอกใส่โคนไหม
เอองาม
นี่ตั้งใจมาดูรังโฟมเลย
อืม มาทุกทีหลงแต่อยู่ตรงนี้แหละไอ้ผักนี่แหละ แล้วก็ฝั่งนู้นก็หน่อไม้ ขนุนก็มีนะเต็มต้นเลย <laughs> อะ
ไม่เก็บหรอพี่ ขนุนเก็บได้เหรอ
เก็บได้ เอาไปอะไรอะทำแกงทำอะไรน่ะ ขนุนสาธารณะ ตรงนู้นก็เป็นกล้วยนู่นน่ะกล้วยไข่ไปตัดเอา หน่อหอย <laughs> เต็มเลย สองพี่น้อง
เมซิ่ง
Amazing เยอะไหมเยอะนะ
เยอะมาก
ดูสองคนพี่น้องจะได้กุ้งไหมเนาะนั่นน่ะ
คือไม่ต้องไปทำฟาร์มมาอยู่ตรงนี้แหละ มีออเดอร์ก็มาเก็บตรงนี้เลยนะพี่นะ
ใช่ มีออเดอร์ก็มาเก็บเยอะมากดูสิหอยเยอะมาก
ฮะ หอย ฮะ
<laughs> ผักบุ้งก็สวย จันยองโยมา <laughs> ฮะ ซื้อมา ไปหาจับปลา นะฮะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.